ค่ะ สวัสดีค่ะนักศึกษา คราวที่แล้วนะคะ เรา เรียนวิธีการหา นะคะ ข้อหนึ่งกับข้อสองเสร็จแล้วนะคะ คราวนี้เราจะมาดูว่าแล้วข้อสามความต่างศักย์ไฟฟ้าตกคร่อม ซี หนึ่ง ซี สาม แล้วก็ ซี ห้า เป็นเท่าไหร่นะคะ แล้วก็เราก็จะมาหาว่า ประจุไฟฟ้าในตัวเก็บประจุ ซี หนึ่ง ซี สาม ซี สี่ ซี ห้า เป็นเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเรามาทำโจทย์ข้อสามกับข้อสี่นะคะ นั่นก็คือหาความต่างศักย์ไฟฟ้าตกคร่อม ซี หนึ่ง ซี สาม แล้วก็ ซี ห้า นะคะ ทีนี้เราจะใช้รูปไหนนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะเอารูปนี้มาใช้นะคะ ก็คือรูปนี้นะคะ เราจะหยิบรูปนี้มาใช้ ค่ะ ค่ะนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ค่ะ ข้อสาม นะคะ อาจารย์หยิบรูปนี้มาใช้ เดี๋ยว ซี ห้า ต่ออย่างนี้ก็ได้นะคะ ซี ห้า อันนี้ก็ ซี หนึ่ง สอง อันนี้ก็เป็น ซี สาม สี่ นะคะ ซี สาม สี่ ค่ะ เสร็จแล้วต่อเข้ากับ แบตเตอรี่นะคะ ยี่สิบโวลต์ นะคะ แบตเตอรี่ ยี่สิบโวลต์นะคะ คราวนี้นะคะ โจทย์ให้หาอะไรคะ ให้หาว่า ศักย์ไฟฟ้านะคะ ในตัว วี หนึ่ง วี สาม แล้วก็ วี ห้า เป็นเท่าไหร่นะคะ ค่ะ วี หนึ่ง วี สาม แล้วก็ วี ห้า นะคะ เป็นเท่าไหร่นะคะ ค่ะ เรามาดูว่าเราจะทำยังไงนะคะ วิธีทำ ค่ะนะคะ เราก็จะเห็นว่านะคะ เมื่อมีประจุไฟฟ้า คิว ที นะคะ เมื่อกี้เราคำนวณได้ หนึ่งพันหกร้อย ส่วนเก้า ไมโครคูลอมป์ใช่ไหมคะ เคลื่อนผ่านเข้าไปนะคะ อันนี้เป็นจุด A C D แล้วก็ E นะคะ เราจะมาดูตัวที่นะคะ ตัวแรกนะคะ เมื่อประจุไฟฟ้าเคลื่อนที่มาถึงจุด A ก็จะผ่านมาที่อะไรคะ ซี หนึ่ง สอง มาที่จุด C นะคะประจุไฟฟ้าเคลื่อนที่ได้ทางเดียว เพราะฉะนั้น คิว ที นะคะ ที่ไหลผ่าน คิว หนึ่ง เนี่ย จะมีค่าเท่ากับ คิว สอง เพราะว่าต่อแบบ อนุกรม นะคะต่อแบบอนุกรมกัน ดังนั้นถ้าเรากระจายนะคะ อันนี้ก็เป็น ซี หนึ่ง อันนี้ก็เป็น ซี สอง เพราะฉะนั้น คิว สอง เนี่ยอ่ะ คิว หนึ่ง เนี่ย จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งพันหกร้อย ส่วน เก้า ไมโคร คูลอมบ์นะคะอ่ะแล้วทีนี้เราจะหา V ได้ยังไงนะคะนักศึกษาอย่าลืมว่าอันนี้คือ วี หนึ่ง ก็คือตกคร่อมตัว ซี หนึ่ง นะคะ เรามีสมการว่า Q เท่ากับ ซี วี เพราะฉะนั้นถ้าเป็น คิว หนึ่ง ก็ต้องเป็น ซี หนึ่ง วี หนึ่ง นะคะ ดังนั้น วี หนึ่ง ของเราจึงเท่ากับ คิว หนึ่ง หารด้วย ซี หนึ่ง นะคะ แต่ คิว หนึ่ง เท่ากับ คิว ที ก็เลยเป็น หนึ่งพันหกร้อย ไมโครคูลอมบ์ หารด้วย เก้า นะคะ ทั้งหมดถูกหารด้วยตัว C ซี หนึ่ง จำได้ไหมคะว่ามีค่าเป็นเท่าไหร่เลื่อนขึ้นไปดูนิดนึงนะคะ ซี หนึ่ง คือ ยี่สิบ ไมโครฟารัดนะคะ ค่ะ เพราะฉะนั้น วี หนึ่ง ก็เลยเป็น หนึ่งพันหกร้อย ส่วน เก้า คูณ สิบกำลังลบ หก หารด้วย ยี่สิบ คูณ สิบกำลังลบ หก เพราะฉะนั้นตัดทอนนะคะ ได้เป็น หนึ่งพันหกร้อย ส่วน เก้า คูณ หนึ่ง ส่วน ยี่สิบ นะคะ เราตัดไป สอง แปด สิบหก ก็ได้เป็น แปดสิบ ส่วน เก้า นะคะ เพราะฉะนั้น วี หนึ่ง เท่ากับ แปดสิบ ส่วน เก้า โวลต์นะคะ แปดสิบ ส่วน เก้า โวลต์ นะ อาจารย์จะติดไว้อย่างนี้นะคะ ต่อไปไหนเราลองมาหา วี สอง แม้ว่าโจทย์ไม่ได้กำหนดไหนลองหาซิ วี สอง ล่ะ จะได้เป็นเท่าไหร่อ่ะถ้า วี สอง ก็คือตกคร่อมตัวที่สอง ใช้สมการเดิมนะคะ เราหยิบมาแล้ว วี สอง เท่ากับ คิว สอง หารด้วย ซี สอง นะคะ ก็ยังคงเหมือนเดิม หนึ่งพันหกร้อย ส่วน เก้า ไมโครคูลอมบ์ หารด้วย ซี สอง นะคะ เปิดไปดูค่ะ ซี สอง คือ หกสิบ ไมโครฟารัด หกสิบ ไมโคร ฟารัด นะคะ ดังนั้น นะคะ วี สอง ของเราเท่ากับ หนึ่งพันหกร้อย ส่วน เก้า คูณ หนึ่ง ส่วน หกสิบ อันนี้ก็ คูณ สิบกำลังลบหกหาร สิบกำลังลบหกนะคะ ก็หมดไป ถูกไหมคะ แล้วก็ตัดทอนไป ถูกไหมคะ ก็ต่อมาก็ คำนวณ นะคะได้เป็น หก เอาสอง สามเป็นหก สอง แปดสิบหกค่ะโอเค ได้เป็นแปด แปดสิบ ส่วน ยี่สิบเจ็ดนะคะ V สอง โวลต์ อ่ะเห็นไหมคะได้ V สองแล้วค่ะนี่ต่อไปโจทย์ให้หาอะไรอีกคะ ให้หาว่า แล้ว V สาม ล่ะ V สาม คืออะไรคะอ่ะเราก็มาดูวงจรอีกอ่ะมันวิ่งมานี่นะคะ คิว ที ผ่านมานี่อีกแล้วก็ผ่านมาที่จุด D แสดงว่า คิว ที เท่ากับ Q สามสี่ ห้า ก็ต้องเท่ากับ Q สามสี่ จริงไหมคะเท่ากับ Q สามสี่ อ่ะเพราะฉะนั้น เราก็มาดูว่าเอ๊ะแล้วถ้าเท่ากับ Q สามสี่ เนี่ย เราจะหา V ตรงนี้ได้เป็นเท่าไหร่นะคะเพราะฉะนั้น V สามสี่ เอาละ V สามสี่ ก็ต้องเท่ากับ Q สามสี่ หารด้วย C สามสี่ จริงไหมคะอ่ะและ Q สามสี่ ก็คือ คิว ที คิว ที ก็เหมือนเดิมนะคะก็ หนึ่งพันหกร้อย หาร เก้า หารด้วย นะหารด้วยนะคะ หนึ่งนะคะหารด้วย สามสี่นะคะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะคะ แปดสิบไมโครฟารัดนะคะ แปดสิบนี้สิบกำลังลบหก คูณสิบกำลังลบหกอ่ะเดี๋ยวนักศึกษาลองคำนวณดูนะคะว่ามันได้เท่าไหร่นะคะอ่ะแบบ อ่ะ ได้แล้วใช่ไหมคะอ่านักศึกษาลองดูนะคะอันนี้ก็ถอนเหมือนเดิมนะคะก็ หนึ่งพันหก ส่วนเก้าคูณ หนึ่งส่วนแปดสิบ ก็เป็นยี่สิบเพราะฉะนั้น V สามสี่ เท่ากับ ยี่สิบส่วนเก้าโวลต์ ทีนี้นักศึกษาก็จะเห็นว่าเอ๊ะแล้วมันเกี่ยวอะไรกับ V สาม นักศึกษาอย่าลืมนะคะว่าสองตัวนี้ มันต่อขนานกันนะคะ อ่า พอต่อขนานกันปุ๊บทำไมคะ อ่า เราเคยเรียนมาแล้วว่า V ของการต่อแบบขนาน เนี่ยนะคะ จะมีค่าเท่ากัน เพราะฉะนั้น วี สาม เท่ากับ วี สี่ เท่ากับ วี สาม สี่ หรือเท่ากับ วี ซี ดี นะคะ ดังนั้นเราก็เลยสรุปได้ว่า เพราะฉะนั้น วี สาม จึงเท่ากับ ยี่สิบส่วนเก้า โวลต์นะคะอ่ะยี่สิบส่วนเก้าโวลต์อ่ะละ ได้ ละ ต่อมาหา วี ห้า ถูกไหมคะอ่ะ วี ห้า อ่ะมาดู วี ห้า นะคะว่าเป็นเท่าไหร่นะคะ ก็คือ ตรงนี้นะคะ วี ห้า ค่ะเป็นเท่าไหร่ ถ้าเหมือนเดิม แต่เราต้องไปรู้ว่า ซี ห้า เป็นเท่าไหร่ อ่านนักศึกษาดู ซี ห้า เป็น สามสิบ ไมโครฟารัด ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เพราะฉะนั้น วี ห้า เท่ากับ คิว ห้า หารด้วย ซี ห้า ทีนี้นักศึกษาก็จะงงว่า เอ๊ะ แล้ว คิว ห้า เป็นเท่าไหร่เหมือนเดิมค่ะ กลับไปดูรูปเดิมนะคะ รูปเดิม อ่ะพอประจุไฟฟ้าวิ่งจากจุด D ผ่านมา ซี ห้า ก็ผ่านมาจุด E เพราะฉะนั้นก็จะไหลเข้าอะไรคะ ซี ห้า เท่ากับ คิว ที เพราะมันไปไหนไม่ได้แล้วนะคะ มันเป็น อ่ะวิ่งทางตรงนะคะ เพราะฉะนั้น คิว ห้า ก็เลยมีค่าเท่ากับ ซี ห้า เออเท่ากับ คิว ที ส่วน ซี ห้า นะคะ เพราะมันเป็นอนุกรมนะคะ นี่ก็เป็น หนึ่งพันหกร้อย ส่วน เก้า นะคะ หารด้วย สามสิบ อันนี้คูณ สิบกำลังลบหก อันนี้ก็คูณ สิบกำลังลบหก นั้นตัดถอนก็เป็น หนึ่งพันหกร้อย คูณ หนึ่งส่วน สามสิบ อันนี้ก็ส่วน เก้า นะคะ นี่ก็ถอนถอนนะคะ ก็ได้เป็น วี ห้า เท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบ ส่วน ยี่สิบเจ็ด โวลต์ นะคะอ่ะคราวนี้เรามาดูว่าที่เราทำเนี่ยมันถูกไหม เราก็ต้องมา recheck หาคำตอบนะคะ recheck อ่ะ recheck โดยเรารู้ว่า V รวมเท่ากับนะคะดูในวงจรนะคะ วงจรของเราเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ถูกไหมคะ ซี หนึ่ง ซี สอง ซี สาม ซี สี่ แล้วก็ ซี ห้า นะคะ เรารู้ว่า วี ที ก็เท่ากับ วี หนึ่ง บวก วี สอง บวก อย่าลืมนะคะ จุดเชื่อมต่อ นะคะ แบบอนุกรม นะคะบวก V สามสี่ถูกไหมคะเป็นอนุกรมนะคะบวก V ห้า เพราะฉะนั้น V หนึ่ง V หนึ่ง เมื่อกี้เราได้เป็น แปดสิบส่วนเก้า V สอง แปดสิบส่วนยี่สิบเจ็ด แปดสิบส่วนเก้าบวกแปดสิบส่วน ยี่สิบเจ็ดบวก V สามสี่ V สามสี่ก็ยี่สิบส่วนเก้า บวกหนึ่งร้อยหกสิบส่วนยี่สิบเจ็ด เอามาดูกันเอาเอาคู่ที่เหมือนกันบวกกันอันนี้เป็นร้อยส่วนเก้า บวกอันนี้คู่นี้เหมือนกันก็เป็น ศูนย์อันนี้ก็เป็นสี่ สองร้อยสี่สิบ เอา ส่วน ยี่สิบเจ็ดนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ สามเก้ายี่สิบเจ็ดสามแปดยี่สิบสี่ ก็เป็น เอา ลบสิ ร้อยแปดสิบส่วนเก้านะคะ อ่ายี่สิบโอเค วี ที คือยี่สิบโวลต์ รวมสรุปได้ยี่สิบโวลต์แสดงว่าเราทำถูกต้องแล้วนะคะเพราะอะไรคะเราย้อนกลับเข้ามาดูสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ ปุ๊บเห็นคะ วี ที V เนี่ย เป็นยี่สิบโวลต์นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะเราก็เลยนะคะสรุปว่าการหาค่าอะไรคะ หาค่า วี หนึ่ง วี สาม วี ห้า นักศึกษาจะต้องเข้าใจ อะไรคะ เข้าใจว่าประจุวิ่งอย่างไร ถ้าอนุกรมมันก็จะเป็นไงคะ มันก็จะมีค่าเท่ากันนะคะถัดมานักศึกษาก็จะต้องจำความสัมพันธ์ตรงนี้ได้ว่า Q เท่ากับ ซี วี ถ้า คิว หนึ่ง ก็เป็น ซี หนึ่ง วี หนึ่ง ถ้า คิว สอง ก็เป็น นะคะ ซี สอง วี สอง หรือ วี สอง เท่ากับ คิว สอง ส่วน ซี สอง นะคะ อ่ะทีนี้อันนี้ก็น่าสนใจ นะคะ อ่ะทำไมบอกน่าสนใจพอเราคำนวณได้เห็นไหมคะเราต้องมาวิเคราะห์ข้างล่างตรงนี้อ่าต้องใช้ความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะเพื่อที่จะให้ได้คำตอบตัวนี้ค่ะ อ่าเพื่อที่ให้ได้คำตอบตัวนี้นะคะ อ่าทำไมมันถึงได้ตรงนี้อาจารย์อธิบายไปแล้วนะคะแล้วก็หา วี ห้า ก็ใช้ความรู้ปกติอ่ะแล้วทีนี้สุดท้ายเราก็ต้องมาทำไมคะ เราต้องมารีเช็ค รีเช็คว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันถูกไหม โดยจับบวกกันแล้วนะคะ จะต้องมีค่าเป็น ยี่สิบ โวลต์ เวลาบวกนะคะ จับบวกกันเราบวกแบบนะคะ ทุกตัวบวกอนุกรม แต่อย่าลืมว่านะคะ วี สาม สี่ มันต่ออะไรคะ ต่อขนานกันอยู่ ดังนั้นตรงนี้อย่าลืมเด็ดขาดนะคะ คิดแค่ หนึ่งค่านะคะ ะบวกกันได้ ยี่สิบ พอดีค่ะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นการหาศักย์ไฟฟ้านะคะ ะ ที่ตกคร่อมตัวเก็บประจุแต่ละตัวนะคะ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ